GPS สี่จี ติดตามรถแบบเรียลไทม์ครับผม ป้องกันขโมยแจ้งเตือนอัจฉริยะครับ สั่งตัดน้ำมันตัดไฟจากระยะไกลนะครับ หมดกังวลเรื่องความปลอดภัยของรถคุณนะครับ ของมันต้องมีครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือตัวระบุตำแหน่งนะครับ GPS ยานยนต์ สี่จี เอ็ม ไอ Car Baidu นะครับ หมดกังวลเรื่องความปลอดภัยของรถของคุณนะครับ แนะนำเลยครับ GPS ติดตามยานยนต์ สี่จี เอ็ม ไอ Car Baidu ระบบติดตามที่เร็วกว่า แม่นยำกว่าพร้อมฟังก์ชันป้องกันการโจรกรรมอัจฉริยะ เร็วขึ้นแม่นยำกว่า ด้วยเทคโนโลยี สี่จี บวกกับ Baidu GPS ติดตามตำแหน่งรถของคุณได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่ารถจะอยู่ที่ไหนก็รู้ได้ทันทีครับท่านครับ ฟังก์ชันแจ้งเตือนอัจฉริยะแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวของรถ เช่น การสั่นสะเทือนผิดปกติ การสตาร์ทรถโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือการออกนอกพื้นที่ที่กำหนดนะครับ สามารถสั่งตัดน้ำมันตัดไฟจากระยะไกลได้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ หยุดได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชันหากเกิดเหตุฉุกเฉินครับท่านครับ ติดตั้งง่ายใช้ได้กับยานยนต์ทุกประเภทครับ รองรับรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก รถไฟฟ้าไม่ต้องชาร์จบ่อยครับ ใช้งานได้นานทีเดียว เหมาะสำหรับการจัดการยานพาหนะในองค์กรนะครับ เช่น บริษัทเช่ารถ รถขนส่งโลจิสติกนะครับ รถแท็กซี่ หรือรถรับจ้างนะครับ เปลี่ยนการติดตามรถให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ปลอดภัยกว่าควบคุมได้ทุกที่ และก็ทุกเวลานะครับ สั่งซื้อเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจของคุณและยานพาหนะของคุณนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว